สวัสดีค่ะ ผู้ฟังทุกท่าน นี่คือเสียงจากนิพพานที่จะมาแบ่งปันหนทางสู่ความสงบสุข ภายในให้กับทุกคนอีกครั้ง ในยุคที่โลกเชื่อมต่อกันอย่างไร้ขีดจำกัด แต่กลับมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ต้องเผชิญกับความรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และในขณะเดียวกัน ความก้าวหน้าทางข้อมูลข่าวสารก็ยิ่งทำให้ผู้คนเกิดความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นกลัวการเจ็บป่วยและแก่ชราอย่างรุนแรง ความเหงาและความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพนั้น อาจดูเหมือนเป็นปัญหาที่แยกจากกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทั้งสองสิ่งนี้มีรากฐานที่ลึกซึ้งมาจากต้นตอเดียวกัน นั่นคือ จิตที่ขาดสติ และถูกครอบงำด้วยความยึดมั่นถือมั่น วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงวิธีการจัดการกับปัญหาทั้งสองนี้ ไปพร้อมๆกันโดยใช้หลักธรรมและสติ เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสงบ และอิสระที่แท้จริงค่ะ
รากเหง้าของความเหงา ความหลงในอัตตาที่แยกจากโลก เมื่อเราพูดถึงความเหงา หลายคนมักจะนึกถึงภาพการอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยว แต่ในทางธรรมแล้ว ความเหงาที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่มีใครอยู่เคียงข้าง แต่เกิดจากการที่จิตใจของเราถูกครอบงำด้วย อัตตา หรือความรู้สึกว่าตัวกูของกูอย่างรุนแรงทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นหน่วยที่แยกขาดออกจากโลก และสรรพสิ่งทั้งปวง ความรู้สึกนี้ทำให้เรามองไม่เห็นความเชื่อมโยงกับผู้คนและธรรมชาติรอบตัว และเมื่อเรารู้สึกว่าเราเป็นเพียงเกาะเล็กๆ ที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทรแห่งความว่างเปล่า ความรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง จึงเกิดขึ้นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ความเหงาจึงไม่ใช่ความรู้สึกทางกาย แต่เป็นความรู้สึกทางจิต ที่สะท้อนถึงการที่เรายังคงยึดมั่นถือมั่นในอัตตาอย่างแน่นหนา ความหลงผิดว่าเราเป็นผู้ที่มีตัวตนที่แยกออกจากผู้อื่นนี้เอง ที่เป็นต้นตอของความทุกข์มากมาย รวมถึงความเหงาที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราเอง การแก้ไขปัญหาความเหงาจึงไม่ใช่การพยายามหาใครสักคนมาอยู่เคียงข้างเราเพื่อเติมเต็มความรู้สึกว่างเปล่า แต่เป็นการหันกลับมาทำความเข้าใจในธรรมชาติของอัตตา และพิจารณาให้เห็นว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่แยกออกจากกันได้อย่างแท้จริง ทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกันอย่างเป็นหนึ่งเดียว หากเรายังคงยึดติดในอัตตา ความเหงาและความทุกข์ก็จะตามมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ลองจินตนาการถึงเหตุการณ์ที่เรากำลังนั่งอยู่ในร้านกาแฟเพียงลำพัง แม้จะมีผู้คนมากมายเดินผ่านไปมา และมีเสียงพูดคุยดังไปทั่วร้าน แต่เราก็ยังคงรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างอย่างรุนแรง นั่นเป็นเพราะจิตใจของเรายังคงยึดติดในอัตตา และมองว่าเราเป็นผู้ที่แยกออกจากผู้คนเหล่านั้น แต่หากเราลองเปลี่ยนมุมมอง และใช้สติพิจารณาให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกับผู้คน และสิ่งต่างๆ รอบตัว เราจะเห็นว่าหญิงสาวที่กำลังดื่มกาแฟอยู่ ก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเรา เราจะเห็นว่าชายวัยกลางคนที่กำลังเดินออกจากร้าน ก็มีชีวิตและความฝันเหมือนกับเรา เราจะเห็นว่าเมล็ดกาแฟที่เรากำลังดื่มอยู่ ก็เป็นผลผลิตจากธรรมชาติ ที่ถูกส่งผ่านมายังเรา เราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนเชื่อมโยงกันอย่างเป็นหนึ่งเดียว และเมื่อเราได้เห็นความจริงข้อนี้อย่างถ่องแท้ ความรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง ก็จะค่อยๆ จางหายไปจากจิตใจของเราเอง การแก้ไขปัญหาความเหงาจึงเริ่มต้นจากการที่เราต้องทำลายกำแพงของอัตตา ที่แบ่งแยกเราออกจากโลกภายนอก และเมื่อกำแพงนี้ได้ถูกทำลายลงแล้ว เราก็จะสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข และไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป
หนทางสู่การเชื่อมโยง การสร้างสะพานสู่ตัวเอง เมื่อเราเข้าใจถึงรากเหง้าของความเหงาแล้ว หนทางสู่การแก้ไขปัญหา ก็คือการหันกลับมาสร้างสะพานสู่ตัวเองเสียก่อน การพยายามหาความสุขจากโลกภายนอก เพื่อเติมเต็มความรู้สึกว่างเปล่านั้น เป็นเหมือนการตักน้ำทะเลใส่ในถังที่ไม่มีก้น และในที่สุดเราก็จะต้องพบกับความว่างเปล่าอยู่ดี การแก้ไขปัญหาความเหงา จึงเริ่มต้นจากการที่เราต้องฝึกฝนจิตใจ ให้มีสติ และสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข การฝึกสติเพื่อรู้เท่าทันความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เสมอเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเราสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขแล้ว เราก็จะไม่ต้องการสิ่งใดจากโลกภายนอกมาเติมเต็มความรู้สึกว่างเปล่าอีกต่อไป ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้ที่กำลังจะหลุดพ้นจากความเหงาที่แท้จริง ลองจินตนาการถึงการที่เรากำลังนั่งสมาธิเพียงลำพังในห้องเงียบๆ ในช่วงแรกเราอาจจะรู้สึกว่าการนั่งสมาธินั้นเป็นสิ่งที่น่าเบื่อและยากลำบาก เพราะเราต้องเผชิญหน้ากับความคิดและความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา แต่เมื่อเราฝึกฝนไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มรู้สึกว่าการนั่งสมาธิเป็นช่วงเวลาที่มีค่าและเป็นที่พึงปรารถนาอย่างยิ่ง เพราะมันคือช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ และได้ทำความรู้จักกับตัวตนที่แท้จริงของเราเอง การที่เราสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขนี้ เป็นเหมือนการที่เราได้ค้นพบแหล่งพลังงานแห่งความสุขที่แท้จริงจากภายในตัวเอง และเมื่อเราได้ค้นพบแหล่งพลังงานนี้แล้ว เราก็จะไม่ต้องการสิ่งใดจากโลกภายนอกมาเติมเต็มความรู้สึกว่างเปล่าอีกต่อไป
การแก้ไขปัญหาความเหงาจึงเริ่มต้นจากการที่เราต้องยอมรับความจริงว่า การอยู่คนเดียวไม่ได้น่ากลัว และเป็นการให้โอกาสตัวเองได้ทำความรู้จักกับตัวเองอย่างแท้จริง การฝึกฝนจิตใจให้มีสติ และสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขนี้ จึงเป็นก้าวสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสงบและอิสระที่แท้จริง
หนทางสู่การเชื่อมโยง การฝึกเจริญเมตตาภาวนา เมื่อเราได้สร้างสะพานสู่ตัวเองจนแข็งแรงแล้ว อีกหนึ่งหนทางสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับความเหงาได้อย่างถาวร คือ การฝึกเจริญเมตตาภาวนา การเจริญเมตตาคือการที่เราแผ่ความรัก ความปรารถนาดี และความปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นมีความสุข ออกไปสู่สรรพสัตว์ทั้งปวงโดยไม่มีขีดจำกัด การฝึกเจริญเมตตาจะช่วยให้เราสามารถทำลายกำแพงของอัตตาที่แบ่งแยกเราออกจากคนอื่นได้ เมื่อเราได้เห็นว่าทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ความสุขของพวกเขาก็คือความสุขของเรา และความทุกข์ของพวกเขาก็คือความทุกข์ของเราทำให้เราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างบริสุทธิ์ใจ และปราศจากการยึดมั่นถือมั่น การฝึกเจริญเมตตาภาวนาจึงเป็นการเปลี่ยนจากความเห็นแก่ตัว ไปสู่การเห็นแก่ผู้อื่นอย่างเป็นธรรมชาติ และเมื่อเราสามารถทำเช่นนั้นได้ ความรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง ก็จะค่อยๆจางหายไปจากจิตใจของเราเอง ลองจินตนาการถึงการที่เรานั่งสมาธิ และเริ่มแผ่เมตตาออกไปสู่สรรพสัตว์ทั้งปวง เราจะเริ่มด้วยการแผ่เมตตาให้กับตัวเองก่อน โดยกล่าวในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ จากนั้นเราจะเริ่มแผ่เมตตาออกไปสู่คนที่เรารัก โดยกล่าวในใจว่า ขอให้คนที่ข้าพเจ้ารักมีความสุข ขอให้เขาเหล่านั้นปราศจากความทุกข์ และสุดท้ายเราจะแผ่เมตตาออกไปสู่สรรพสัตว์ทั้งปวงบนโลกใบนี้ โดยกล่าวในใจว่า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งปวงมีความสุข ขอให้เขาเหล่านั้นปราศจากความทุกข์ การฝึกเจริญเมตตาเช่นนี้ จะช่วยให้จิตใจของเราขยายใหญ่ขึ้น และสามารถมองเห็นความเชื่อมโยงกับผู้คน และสรรพสิ่งรอบตัวได้อย่างชัดเจน และเมื่อเราได้เห็นความจริงข้อนี้แล้ว เราก็จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างอีกต่อไป การฝึกเจริญเมตตาภาวนาจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสงบและอิสระที่แท้จริง
รากเหง้าของความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ ความกลัวต่ออนิจจังและทุกขัง เมื่อเราพูดถึงความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงความกังวลที่เกิดขึ้นจากความกลัวที่จะเจ็บป่วยหรือตาย แต่ในทางธรรมแล้ว ความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ มีรากฐานที่ลึกซึ้งมาจากความกลัวต่ออนิจจังและทุกขังของร่างกาย เรามักจะยึดติดในอัตตา และมองว่าร่างกายนี้เป็นของเรา เราต้องการให้ร่างกายของเราแข็งแรงและสวยงามอยู่เสมอ แต่เมื่อเราต้องเผชิญกับความจริงที่ว่า ร่างกายของเราเป็นของไม่เที่ยง มีการแก่ชรา เจ็บป่วย และในที่สุดก็จะต้องดับไป ทำให้เราต้องเผชิญกับความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพอย่างรุนแรง ความวิตกกังวลนี้จึงไม่ใช่ความกังวลทางกาย แต่เป็นความกังวลทางจิตที่สะท้อนถึงการที่เรายังคงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของเราอย่างแน่นหนา ลองจินตนาการถึงการที่เรากำลังรู้สึกปวดหัวเล็กน้อย ในอดีต เราอาจจะแค่กินยาและนอนพักผ่อน แต่เมื่อเราเริ่มมีความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ เราอาจจะเริ่มค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่า อาการปวดหัวนี้เป็นสัญญาณของโรคร้ายแรงหรือไม่ และเมื่อเราได้อ่านข้อมูลเหล่านั้น เราก็จะเริ่มรู้สึกวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่อาการปวดหัวที่เราเคยเป็นเพียงเล็กน้อย กลับกลายเป็นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงขึ้นมาจริงๆ นั่นเป็นเพราะจิตของเราได้ถูกครอบงำด้วยความกลัวต่ออนิจจังและทุกขังของร่างกายไปแล้ว การแก้ไขปัญหาความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพจึง ไม่ใช่การพยายามหาข้อมูลต่างๆ มายืนยันว่าเราไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง แต่เป็นการหันกลับมาทำความเข้าใจในธรรมชาติของร่างกายว่ามันเป็นของไม่เที่ยง และเมื่อเราได้เห็นความจริงข้อนี้อย่างถ่องแท้ เราก็จะสามารถอยู่กับความเจ็บป่วยและความแก่ชราได้อย่างสงบและไม่ทุกข์ใจ
หนทางสู่การยอมรับมองร่างกายเป็นเพียงแขกผู้มาเยือน เมื่อเราเข้าใจถึงรากเหง้าของความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพแล้ว หนทางสู่การแก้ไขปัญหา ก็คือการหันกลับมาเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อร่างกายของเราเอง จากที่เคยมองว่าร่างกายนี้เป็นของเรา และเราต้องควบคุมให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการ เราควรจะเปลี่ยนมามองว่า ร่างกายนี้เป็นเพียงแขกผู้มาเยือนที่เข้ามาพักอาศัยอยู่ในบ้านของเราชั่วคราว เรามีหน้าที่ดูแลและให้ที่พักพิงแก่เขาอย่างดีที่สุด แต่เราไม่มีอำนาจที่จะบังคับให้เขาอยู่กับเราตลอดไปได้ เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องจากไป เราก็ต้องปล่อยให้เขาจากไปอย่างสงบ การที่เราสามารถมองร่างกายเป็นเพียงแขกผู้มาเยือนนี้ จะช่วยให้เราสามารถคลายความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายลงไปได้ และทำให้เราสามารถอยู่กับความเจ็บป่วย และความแก่ชราได้อย่างสงบ และไม่ทุกข์ใจ ลองจินตนาการถึงการที่เรากำลังปวดหัวเล็กน้อย จากที่เคยรู้สึกว่าเราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ความปวดหัวนี้หายไป แต่เมื่อเราเริ่มมองว่าร่างกายเป็นเพียงแขกผู้มาเยือน เราจะเริ่มมองความปวดหัวนั้น เป็นเพียงแขกอีกคนที่เข้ามาในบ้านของเราชั่วคราว เราจะต้อนรับเขาด้วยความเข้าใจและไม่ต่อต้านเขา และเมื่อเราทำเช่นนั้นได้ ความปวดหัวก็จะค่อยๆ จางหายไปเองตามธรรมชาติของมันเอง การที่เราสามารถมองร่างกายเป็นเพียงแขกผู้มาเยือนนี้ เป็นเหมือนการที่เราได้ปลดปล่อยตัวเองออกจากสงครามภายใน และทำให้จิตใจของเราเป็นอิสระจากพันธนาการของความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ
หนทางสู่การยอมรับ การใช้สติเฝ้าดูความรู้สึกทางกาย อีกหนึ่งหนทางสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพได้อย่างถาวร คือการใช้สติเฝ้าดูความรู้สึกทางกาย เมื่อเราเริ่มรู้สึกเจ็บปวด หรือมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา แทนที่เราจะปล่อยให้ความคิดและความวิตกกังวลเข้ามาครอบงำจิตใจ เราควรจะใช้สติเข้าไปเฝ้าดูความรู้สึกนั้นอย่างเป็นกลาง และไม่ตัดสิน การเฝ้าดูความรู้สึกทางกายนี้ เป็นเหมือนการที่เราได้มองเห็นความจริงว่า ความเจ็บปวดเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็จะดับไป ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปยึดติดหรือกลัว การใช้สติเฝ้าดูความรู้สึกทางกายจึงเป็นการเปลี่ยนจากการต่อสู้กับความเจ็บปวด ไปสู่การยอมรับความจริงอย่างสงบ และเมื่อเราสามารถทำเช่นนั้นได้ ความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพก็จะค่อยๆจางหายไปจากจิตใจของเราเอง ลองจินตนาการถึงการที่เรากำลังรู้สึกปวดท้องเล็กน้อย แทนที่เราจะปล่อยให้ความคิดเข้ามาครอบงำจิตใจว่า อาการปวดท้องนี้เป็นสัญญาณของโรคร้ายแรงหรือไม่ เราควรจะใช้สติเข้าไปเฝ้าดูความรู้สึกปวดท้องนั้นอย่างเป็นกลาง เราอาจจะรับรู้ถึงความบีบตัวของลำไส้ หรือความรู้สึกตึงที่เกิดขึ้นในบริเวณหน้าท้อง โดยที่เราไม่ตัดสินว่าความรู้สึกนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี และเมื่อเราทำเช่นนั้นได้ ความปวดท้องก็จะค่อยๆจางหายไปตามธรรมชาติของมันเอง การใช้สติเฝ้าดูความรู้สึกทางกาย จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสงบและอิสระที่แท้จริง
ความเชื่อมโยง เมื่อจิตที่โดดเดี่ยวหันมาเพ่งพิจารณาร่างกาย เมื่อเราได้ทำความเข้าใจถึงรากเหง้าและหนทางในการจัดการกับปัญหาทั้งสองแล้ว เราจะเห็นว่าความเหงา และความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพนั้น มีจุดเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ความเหงาเกิดจากการที่จิตใจของเราถูกครอบงำด้วยอัตตา และมองว่าเราเป็นหน่วยที่แยกออกจากโลก เมื่อจิตใจของเราถูกครอบงำด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง และไม่สามารถหาความสุขจากภายนอกมาเติมเต็มได้ จิตใจก็จะหันกลับมาเพ่งพิจารณาภายในตัวของเราเองอย่างรุนแรง และสิ่งที่จิตใจของเราจะพิจารณาอย่างใกล้ชิดที่สุดก็คือ ร่างกายของเราเอง ซึ่งเป็นผลให้เกิดความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพตามมาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ จึงเป็นเหมือนความทุกข์ซ้ำซ้อน ที่เกิดจากความเหงาที่สะสมอยู่ในจิตใจของเราเอง ลองจินตนาการถึงการที่เราเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว และไม่มีเพื่อนฝูง เมื่อเราต้องเผชิญกับความรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างอย่างรุนแรง จิตใจของเราก็จะหันกลับมาเพ่งพิจารณาร่างกายของเราเองอย่างใกล้ชิด เราอาจจะเริ่มสังเกตเห็นว่า ร่างกายของเรามีริ้วรอยมากขึ้น หรือเริ่มรู้สึกว่าร่างกายของเรามีอาการเจ็บปวดเล็กน้อย ซึ่งในอดีตเราอาจจะมองข้ามไป แต่เมื่อจิตใจของเราได้ถูกครอบงำด้วยความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพไปแล้ว อาการเล็กน้อยเหล่านี้ก็จะกลายเป็นความทุกข์อย่างรุนแรงขึ้นมาทันที นั่นเป็นเพราะจิตของเราได้ถูกครอบงำด้วยความกลัวต่ออนิจจัง และทุกขังของร่างกายไปแล้ว การแก้ไขปัญหาความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ จึงไม่ใช่การพยายามหาข้อมูลต่างๆ มายืนยันว่าเราไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง แต่เป็นการหันกลับมาแก้ไขปัญหาความเหงา ที่สะสมอยู่ในจิตใจของเราเสียก่อน
ความเชื่อมโยง เมื่อจิตที่อยู่คนเดียวได้สงบ ความกังวลจึงสลายไป เมื่อเราได้ทำความเข้าใจถึงความเชื่อมโยงระหว่างความเหงา และความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพแล้ว หนทางสู่การจัดการกับปัญหาทั้งสอง ก็คือการหันกลับมาฝึกฝนจิตใจ ให้มีสติ และสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข เมื่อเราสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างสงบ และไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างแล้ว จิตใจของเราก็จะสามารถหลุดพ้นจากพันธนาการของความอยากได้อยากมีอยากเป็น และเมื่อจิตใจของเราหลุดพ้นจากพันธนาการเหล่านี้แล้ว ความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ ก็จะค่อยๆ จางหายไปจากจิตใจของเราเองอย่างเป็นธรรมชาติ ความเหงาและความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ จึงเป็นเหมือนเงาของจิตที่ขาดสติ และเมื่อเราได้ฝึกฝนจิตใจให้มีสติ และสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขแล้ว เงาเหล่านี้ก็จะค่อยๆ หายไปเองตามธรรมชาติของมันเอง ลองจินตนาการถึงการที่เราเป็นผู้ที่สามารถอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข และไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง เมื่อเราต้องเผชิญกับอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย เราก็จะสามารถใช้สติเข้าไปเฝ้าดูอาการนั้นอย่างเป็นกลางและไม่ตัดสิน และเมื่อเราทำเช่นนั้นได้ อาการเจ็บป่วยก็จะค่อยๆ จางหายไปเองตามธรรมชาติของมันเอง โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกวิตกกังวลเลยแม้แต่น้อย การที่เราสามารถอยู่กับความทุกข์และความสุขได้อย่างสงบและไม่ยึดติดนี้ เป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้ที่กำลังจะบรรลุธรรม
การแก้ไขปัญหาความเหงาและความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ จึงเริ่มต้นจากการที่เราต้องยอมรับความจริงว่า การอยู่คนเดียวไม่ได้น่ากลัว และเป็นการให้โอกาสตัวเองได้ทำความรู้จักกับตัวเองอย่างแท้จริง
การปฏิบัติที่นำไปสู่ความสงบ อานาปานสติ เพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับปัจจุบัน หนึ่งในหนทางปฏิบัติที่ทรงพลังที่สุดในการจัดการกับทั้งความเหงาและความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพคือ อานาปานสติ หรือการฝึกเจริญสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก การฝึกอานาปานสติจะช่วยให้เราสามารถดึงจิตที่ซัดส่ายไปในอดีตและอนาคต กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อจิตของเราอยู่กับปัจจุบันขณะแล้ว ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ ก็จะค่อยๆ จางหายไปเองตามธรรมชาติ และเมื่อความคิดฟุ้งซ่านได้จางหายไปแล้ว ความเหงาและความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ ก็จะค่อยๆ จางหายไปจากจิตใจของเราเองอย่างเป็นธรรมชาติ ลองจินตนาการถึงการที่เรากำลังนั่งสมาธิ และเริ่มใช้สติอยู่กับลมหายใจเข้าออก เราจะรับรู้ถึงลมหายใจที่เข้าออกผ่านปลายจมูกของเราอย่างเป็นกลางและไม่ตัดสิน เราอาจจะรู้สึกว่าลมหายใจที่เข้าออกนั้นมีอุณหภูมิที่แตกต่างกัน หรือมีความยาวที่แตกต่างกัน การที่เราสามารถใช้สติอยู่จับลมหายใจเข้าออกได้นี้ เป็นเหมือนการที่เราได้ปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการของเวลา และทำให้จิตใจของเราเป็นอิสระจากความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง การฝึกอานาปานสติเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสงบและอิสระที่แท้จริง
การปล่อยวางขั้นสูงสุดเมื่อเราเริ่มไม่ยึดติดในอัตตา ในที่สุดแล้ว การจัดการกับความเหงา และความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ ไม่ใช่การพยายามหาหนทางที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ให้หายไปจากชีวิต แต่เป็นการหันกลับมาทำความเข้าใจในธรรมชาติของปัญหาเหล่านั้นว่า มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็จะดับไป ความเหงาและความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ เป็นเหมือนเงาของจิตที่ขาดสติ และถูกครอบงำด้วยอัตตา เมื่อเราสามารถฝึกฝนจิตใจให้มีสติ และสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขแล้ว เงาเหล่านี้ก็จะค่อยๆหายไปเองตามธรรมชาติของมันเอง การปล่อยวางจากอัตตาจึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขประตูไปสู่ความสงบและอิสระที่แท้จริง ลองจินตนาการถึงการที่เราสามารถปล่อยวางจากอัตตา และไม่ยึดติดว่าร่างกายนี้เป็นของเราอีกต่อไป เมื่อเราต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย เราก็จะสามารถอยู่กับความเจ็บป่วยนั้นได้อย่างสงบ และไม่ทุกข์ใจ และเมื่อเราต้องเผชิญกับความเหงา เราก็จะสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข และไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง การปล่อยวางจากอัตตาจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนกว่านั้นมาก และเป็นสัญญาณบอกว่าเรากำลังจะเข้าใกล้การบรรลุธรรมแล้ว
การยอมรับก้าวแรกสู่การหลุดพ้น สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องทำเมื่อเราต้องเผชิญกับความเหงา และความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ คือการยอมรับความจริง เราต้องยอมรับว่าความรู้สึกเหล่านี้ เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะดับไป และเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่เรากำลังพัฒนาไปบนเส้นทางธรรม เราไม่ควรที่จะไปต่อสู้กับความรู้สึกเหล่านี้ แต่ควรที่จะยอมรับและปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันเอง การยอมรับความจริงนี้เป็นเหมือนการที่เราได้ปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการของความทุกข์ และทำให้จิตใจของเราเป็นอิสระจากความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่มีวันเที่ยงแท้ ลองจินตนาการถึงการที่เราต้องเผชิญกับความเหงาอย่างรุนแรง แทนที่เราจะพยายามหาหนทางที่จะแก้ไขความรู้สึกนี้ให้หายไป เราควรจะยอมรับความจริงว่า ความเหงาเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะดับไป และเมื่อเราทำเช่นนั้นได้ ความเหงาก็จะค่อยๆจางหายไปเองตามธรรมชาติของมันเอง การยอมรับความจริงนี้เป็นเครื่องบ่งชี้ว่า จิตใจของเรากำลังพัฒนาไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนกว่านั้นมาก และเป็นสัญญาณบอกว่าเรากำลังจะเข้าใกล้การบรรลุธรรมแล้ว
บทสรุปเมื่อความเหงาและความกลัวกลายเป็นครู สุดท้ายนี้ หากคุณกำลังเผชิญกับความเหงาหรือความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ ขอให้คุณจงภูมิใจและทำความเข้าใจว่า ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเพียงครูที่เข้ามาสอนให้เราเห็นความจริงของโลก และความจริงของจิตใจของเราเอง ความเหงาเข้ามาสอนให้เราเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มาจากภายในตัวเราเอง และความวิตกกังวลเรื่องสุขภาพ เข้ามาสอนให้เราเห็นว่า ร่างกายเป็นของไม่เที่ยง และไม่มีสิ่งใดที่คงอยู่ถาวร การที่เราได้เรียนรู้จากครูทั้งสองนี้ จะช่วยให้เราสามารถก้าวไปบนเส้นทางธรรมได้อย่างมั่นคงและสงบ และในที่สุด คุณจะสามารถเข้าถึงความสุขที่แท้จริงของการหลุดพ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ